ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง เจ็ด นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ คุณน้ำครับ
ครับผม
เราต้องมากุลุกกุลุกแบบ โฟร์วิวเหรอหรืออะไรยังไงเนี่ยฮะ
การเที่ยวนครนายกนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งหน้านี้ฤดูฝนแบบนี้
ครับ อ่า
คือควรจะต้องมาเที่ยวอะไรที่มันแบบธรรมชาติ
ไม่
adventure
อ่า
ไม่น่าขอเขาเลย
แต่จริงๆแถวบ้านผมเรียกว่าลำบากครับพี่
เออจริง
คือก่อนที่จะสบายต้องลำบากก่อน เราถึงจะรู้คุณค่าของความลำบากนะ
โอ้โห
คนชอบคิดนะว่าคำว่าเที่ยวแปลว่าต้องสบายแต่จริงๆแล้วอะความลำบากมันก็เป็นรสชาติหนึ่ง
ของของชีวิต อ่า อ่า
เหมือน
เป็นความสนุกเป็น
พอเวลาวันหนึ่งเรามานั่งคุยกันโอ้โห วันนั้นจำได้ไหมโอ้โหที่เราไปถนนเส้นนั้น
เออ
เนี่ยดาวอังคารใครว่าขรุขระ ไปถนนเส้นนั้นดีกว่าไหม อะไรอย่างเงี้ยเราจะนึกว่าเออ
เล่นละครเยอะไปเปล่าน้ำเนี่ยหัวไม่น่ากระแทกเลยพี่น้ำเคยมาไหมเส้นนี้
เส้นนี้ต้องบอกเลยว่า
ฮะ
ไม่เคยหรอก
ลุ้น
ไม่เคย
เอาแล้ว
เราลองดูบางครั้งเราที่เที่ยวที่เดิมๆบางครั้งคนจะนึกว่านครนายกต้องมาเที่ยวน้ำตก
เออ
ต้องมา
อ่า
เอ่อเขื่อนขุนด่านปราการชน
อ่า
อืม
ผมว่าบางครั้งเรามาในเส้นทางใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆ
วังตะไคร้ นี่ไม่ใช่ใหม่สำหรับผมคนเดียวใช่ไหม
สำหรับพี่ด้วย
เออ
เราจะได้ตื่นเต้นไปพร้อมกันเราจะได้กรี๊ดดังๆทั้งรถไงเส้นทางนี้มันไปได้
เออ เนี่ย
โหมันเป็น
รถมันไปได้แสดงว่ามีคนเคยเข้าไปแล้ว
แล้วมีคนเคยออกมาได้ไหม
คือ
ความที่ผมไม่ไว้ใจคุณน้ำนะครับ
เรา ครับ
ผมได้ search ข้อมูลพี่น้ำเขาจะพาไปไหนนะครับ
ครับ
ประมาณว่านี่คือคลองมะเดื่อ
อ่า
แต่นี้คือคลองมะเดื่อนะครับ
คลอง คลองมะเดื่อเป็นคลองส่วนส่วนหนึ่ง ที่ลำน้ำนี้จะไปสู่วังตะไคร้
อ่
จ้า
นะฮะเราเดี๋ยวเราจะผ่าน
า
ช่องทางที่น้ำตัดผ่านกับถนน
อ๋อ
หลายหลายครั้ง
ที่ไหนมีภูเขาที่นั่นก็ต้องมีน้ำมีความอุดมสมบูรณ์ที่ผมพาไปเนี่ยมันต้องมีความอุดม
อ่า
พามาดูธรรมชาติ
สมบูรณ์มาธรรมชาติแน่นอน
แล้วก็คลองมะเดื่อเนี่ย ถูกเจอเจอแล้วผู้คนมาเที่ยวเนี่ยมาจาก
ด้วย อ่า
ผู้คนที่ชอบในการผจญภัย adventure off-road อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เออ
เขาก็มาเจอเส้นทางนี้
ครับ
แต่ในขณะที่ที่ที่คนนอกมาเจอเนี่ยชาวบ้านเขาใช้สัญจรอยู่แล้วแต่ทางมันขยายขึ้นเพราะนักท่องเที่ยว
อืม ครับ ครับ
อ๋อ
เริ่มขยายขึ้น
ก็เลยเป็นการอาศัยแบบร่วมกัน
อืม
ครับ
คือชาวบ้านก็อยู่ด้วยทำมาหากินด้วย
อืม
เออ
นักท่องเที่ยวก็มาด้วยเพราะฉะนั้นจริงๆมันต้องเอื้ออาทรต่อกันอย่าขับเร็วเกินไปเนี่ยเนี่ยแบบออฟชนะพลเนี่ยสุภาพมาก
ครับ
อ่านี่ครับ
เออ
จริงๆมันเร็วกว่านี้ไม่ได้ครับพี่
ที่ไปนะฮะ
อ๋อเนี่ยที่รถมาเนี่ยเหรอเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหย
โอ้โห นี่เราต้องอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่
เฮ้ย
ออฟ
เฮ้ย
ออฟโอเคป่ะ
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยออฟ
ออฟ
เฮ้ยขอลงก่อนได้ป่ะ
เดี๋ยว
ออฟออฟเคยขับมาก่อนไหมแบบเนี้ย
ออฟ ออฟ รถน้ำไม่ใช่รถเราเลี้ยงดีๆนะออฟ
ลองดูลองดู
เฮ้ยแต่รถเขาไม่เหมือนเราโอ้ยควันออก
และแล้วคน
เรียบร้อย
ที่ก็ก็ย่างไก่ในฝากระโปรง
เฮ้ยคุณลุงดับว่ะ
ดับ
ไปดู
แล้วควันขึ้น
ไปดู
ลุงโอเคไหม อ่ารถล่ะ
จริงๆแล้วเป็นรถที่พานักท่องเที่ยวมาแถวนี้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็เป็นรถที่ถูกทำไว้ให้ลุยน้ำได้แต่ว่าการลงแรง
อาจจะแรงเกินไป
เหมือนน้ำเข้าไปในท่อไอดี ควันขโมงอุ้ย
รถนี้ชื่อว่ารถส่องสว่างที่เกิดเหตุนะฮะ นั่นแหละหันหลังงั้นแหละ
นครราชสีมาก็เคยมาร่วมตรงนี้แล้ว
โอ้โอ้โอ้ โอ้
เวลาที่เราจะไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกทุกโอ้ย
อันนี้เป็นการแสดงครับท่าน
โอ้ย
เป็นการแสดง
ผู้ชมครับ
หินกระเด็นไส้เดือนกระเด็น
แล้วแล้วไม่ใช่การแสดงนะครับท่านอาจจะคิดว่าเออเขาเล่นตลกไหม
เออ ครับ
ตอบตรงนี้เลยว่าไม่ใช่ครับ
ไม่
ตรงนี้มันเป็นดินร่วน
อ่า
พระเอกของเราก็มีผิดพลาดนะครับแต่ด้วยความที่เขาเล่นบูมา
หิน
ครับ
ตอบตรงนี้เลยว่าไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
จ้ะ
ชอบจังเลยอ่ะโอ้ยมีโชว์สไลด์ด้วย
โอ้โห
มาแล้ว
ใจผมอะไม่รู้ว่าจะได้ภาพออฟชนะพลแบบนี้หรือเปล่า
พี่ไว้ใจผมดิ
อ๊อฟอ๊อฟลองยืนแบบเมื่อกี้ไหมอ๊อฟ
ครับ โอ๊ย บูยังผิดพลาดเลย
เรามีเรา
ใช่เราใช้นี่
เรามีเรามี
นี่ชอบใช้กำลัง
ชอบแข้งหลัง
โอ้โหไม่น่าเชื่อได้ภาพหลายอย่าง
เนี่ย
โอ้
สะบักจมเลยพี่โอพี่โอ
ได้ภาพหลายอย่างไปต่อไปต่อ
ไปพี่
สะบักจมเลย
แล้วไม่เอากลับเลย
ผ่านคลองคลองหนึ่งมาแล้วเมื่อกี้คือคลองหนึ่ง
คลองหนึ่ง คลองสองแล้วจนถึงคลองสิบสี่ที่เขาขายต้นไม้เยอะ
อืม
ต้นไม้ใหญ่ถ้าอยากจะไป
ลำลูกกาแล้ว
ไปไม่ได้ว่ะออฟไม่ได้ว่ะตรง
ไม่ได้ไม่ได้
นี่ซ้ายออกนี่
ได้อยู่นี่
อย่างนั้นเหรอ
ได้นะพี่
ได้อยู่นี่
ได้อยู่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 ตีวงหน่อย
ได้อยู่นะ
เราอย่ากลัว
กลัวพี่
เฮ้ยระดับเรา อ่าทางมันก็เป็นอย่างนี้ไปตลอดเลยนะ
ใช่แล้วผมเดาว่ามันไปได้อีกลึก
เออ เออ
เพราะฉะนั้นออฟจอด
ฮะ ตรงนี้เหรอ
จอดก่อนชิดซ้ายก่อนชิดซ้ายชิดซ้ายจอดชิดซ้ายจอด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 
โอเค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 
หรืออะไรคือไงทำไมต้องลง ลงเพื่อ
โอ้ เอ้ยอากาศดีมากเลยอ่ะ
โอ้ย ขอถ่ายรูปหน่อย
เออมันพอมันเข้ามาแล้วมันเห็นธรรมชาติมันเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมัน
ครับ
โอเคเลยนะ
นี่คุ้มกับความลำบากเมื่อกี้นะพี่นะ
เฮ้ยสวยจริงสวยจริง
คืออากาศไม่ร้อนอบอ้าวเย็นสบายเพราะว่ามันเป็นป่าแล้วก็ได้เห็นวิวธรรมชาติผมมีปัญหาว่าผมหิวครับ
เออ ฮะ อ่าแล้วไง
วิววิวมันทำให้พี่หิว
เลย
ได้หิวได้ไงเนี่ย
หมายถึงว่ามีปัญหาหิวเลยให้จอด
อ่า
ใช่
ทำไมไม่จอดตั้งแต่ปากทางก่อนจะเข้ามา
ตอนนั้นยังไม่หิว เนี่ยหิว
วิวกับหิวมันคล้องจองกัน
ไม่ใช่คุณเป็นคนเริ่มต้นพาเรามาเที่ยวแล้วทำไมคุณไม่เอาเสบียงเอาอะไรมามาใส่รถมาแล้วมานั่งเอ้ยคิดภาพปูเสื่อปิกนิกเพราะฉะนั้นผมเลยเสนออย่างนี้ครับ
เออ ครับ
ผมคิดว่าพวกเราเนี่ย ควรจะหาอาหารเราจะได้กิน
พี่ครับผมไม่ใช่พรานป่า
อาหารเลยพี่
คืออะไรขึ้นเขาไว้หาอาหาร
คุณไม่เคยดูรายการที่มนุษย์
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แสดงออกถึงทักษะเรามีพระเอกนักบู๊
ครับ ครับผม
อ่า
เรามีเจ้าของพื้นที่
นะ
ครับ
เราต้องหาอาหารได้
อ่า
ใครบอก
คิดเอาเอง
พี่ตอนที่พี่พูดหาอาหารได้ มันยังกล้อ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 ง
กล้อง
โอ้มันจะไม่มี
กล้อง
ไม่เราไม่ได้กล้องว่าได้ได้ไม่ได้ไม่ได้
วี่แววนะพี่
ใครตอบมาเนี่ย
ได้ ลองดูไหม
อ่ะ
ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ เพราะเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมจะท้าทายพวกคุณว่า
เออ
ยังไงครับ
เราจะต้องหาอาหารแล้วจะต้องเป็นอาหารที่ไม่ใช่ท่านผู้ชมแบบอะไรอ่ะ
เคยเห็นเคยกินง่ายๆอย่างเงี้ย
ข้าวผัดกะเพรา
อ่า
กะเพราไข่ดาวไม่เอานะ
ครับ
หาไม่ได้ด้วย
มันต้องเก๋ไก๋ให้
แม่ไม่น่ากักก่อนไม่น่าที่จะมากักกันก่อนเพราะผมเห็นร้านขายอยู่ตรงนั้นตรงที่เราลุยน้ำมาตรงที่น้องน้ำหล่นลงไปฟึบ
ไม่เอา
ใช่
แม่ผมเห็นเลยไม่เอาอ่ะ
ไม่เอา ขอให้เป็นอาหารที่คุ้มค่าแก่การมานครนายกเผื่อคนอื่นที่ยังไม่ได้มาเขาก็จะได้เห็นว่านอกจากวิวสวยๆธรรมชาติดีๆแต่มันต้องมีอ๋อเฮ้ยเขามีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ครับ ครับ
ไปเราขับรถไปเลยไปเฮ้ยขับรถเฮ้ยขับขึ้นรถขับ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 รถไง
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 ขึ้นรถอะไร รถเขาเจ้าของรถ
โอ้
อะไร
รถใคร
รถพี่น้ำ
มีน้ำใจ
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับ
เรียกมันซิเรียกมันซิ
เฮ้ยสตาร์ทสตาร์ท
บอกมัน
ไปพี่
พี่เรียกตำรวจ
ผมคนพื้นที่พี่ ผมนี่เหมือน
ผมรู้คุณคนพื้นที่แล้วเราจะเฮ้ยมันไปจริงๆด้วย
เอาจะหาทางออกถูกหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ยนี่ทางทางออกอยู่ทางนี้
มันขับ ใช่
นั่นเข้าไปนั้นลึกกว่าเดิมนะพี่
มาเจอกันตรงนี้นะอีกชั่วโมงหนึ่ง อีกชั่วโมงนึงมีโทรศัพท์ไหมทำไมต้องตะโกน
น้ำลายแบบ
น้ำลายมา
จ่อปากแล้วเนี่ย
ถ้าเป็นรสชาติเนี่ยมันจะเหมือนคล้ายๆปลาเค็มบ้านเรา
ใช่ใช่ครับ
นะปลาเค็มทางใต้
แล้ว
อันนี้หอยหอม
นะ
เอาไหน
ไหนไหน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่นี่สามตัวเลย
อ๋อนี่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  โอ้ย
อุ้ยหอยระเบิด
เฮ้ย โอ้โห
หอยระเบิด
โอ้โห
โอ้โห
มีตุบ